โอเคครับน้องๆหนูๆทุกคนชาว WarZ ชาวเกมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็หลายๆคนทักเข้ามาหรือแอดเพื่อนผมมาในเฟซเยอะมาก แล้วก็คอมเมนต์มากันเยอะมากๆนะครับ ว่าสอนโหลด เกมไอ้แค่นี้ยังไงนะครับ ก็คือเกม WarZ นะสำหรับคนยุคเก่าๆหรือยุคใหม่ๆที่ยังไม่รู้จักก็ สามารถมาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งจะมาสอนโหลด WarZ กันนะครับ ก็ สำหรับคนที่หาหน้าต่างนี้ไม่เจอนะครับ ก็ อยู่ใต้คอมเมนต์นะ ไม่ใช่คอมเมนต์ดิ ใต้คลิปนี่แหละ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะหลายๆอันเลย เผื่อคนสับสนนะว่าเอาหน้านี้มาจากไหนนะครับ หน้า WarZ ไอ้พวกเนี้ย ก็ กดลิงก์มานะครับ มันจะเป็นขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็ดูได้นะว่าสเปคคอมหรืออะไรที่ต้องการโหลดนะ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ เริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับที่ผมโหลดไปนะ ผมก็โหลดอันนี้นะ เนี่ยอันขวาสุดนะครับทุกคนเนี่ยเห็นเมาส์ผมไหมตรงเนี้ย ผมกดดาวน์โหลดอันนี้นะ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกไปเลยนะครับ ผมใช้ Windows 11 Pro นะครับ ก็ ใครสามารถก็สามารถอัพตามมาได้นะ แต่ Windows 10 นี้ผมไม่รู้นะว่ามันจะขึ้นแบบเดียวกันไหม แต่ผมกดอันนี้นะอันขวาสุดแล้วก็จะเป็นดาวน์โหลดอันนี้ ซึ่งผมดาวน์โหลดไปแล้วเมื่อ 8 นาทีนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหม มันขึ้นมาตรงกลางหน้าจอนะครับ มันขึ้นกลางหน้าจอนะว่าติดตั้ง ก็กดไปติดตั้งปุ่มเดียวนะครับ เป็นแบบ ง่ายๆนะ เดี๋ยวผมสาธิตดูแล้วกัน ทุกคนไม่เห็นภาพ อันนี้ได้กดดาวน์โหลดมาแล้วใช่ไหม แล้วก็กดอันนี้ต่อ Launcher เนี่ย แล้วกดติดตั้งไปเลยครับ แค่นี้ก็มันขึ้น Launcher มาให้เป็นอย่างนี้นะ เนี่ย Infestation Fantasy อันนี้ครับ เป็นแอปแบบนี้เลย ซึ่งก่อนที่เราจะกดเข้าแอปนะ ก็ ไปลงทะเบียนก่อนก็ได้นะครับ ก็คือกดไปที่ตรงเข้าสู่ระบบนะ แล้วก็ล็อกอิน อะไรเรียบร้อย แต่ตอนนี้เน็ตผมกากนะ ก็รอสักพักหนึ่งเลย ก็ข้ามไปเลยดีกว่า เพราะว่าเราลง เรียกว่าอะไร ลงไว้แล้วนะ นี่สำหรับคนที่ลงบัญชีเสร็จแล้วใช่ไหม มันจะขึ้นหน้าต่างเลยนะครับ ก็ให้จำชื่อแล้วก็ พวกรหัสผ่านด้วยนะ เอาไว้เติมเกมหรือดูประวัติหรือร้านค้าอะไรประมาณนี้ครับ ร้านค้าก็ ของเยอะอยู่นะ แต่ผมไม่รู้ว่า น่าจะเติมได้นะครับ น่าจะเป็น มันเป็น Infestation Fantasy นะครับ ก็ยิงกันนัวๆเลย จากนั้นใช่ไหม พอลงทะเบียนอะไรเสร็จใช่ไหมมันจะ แล้วก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันจะให้กรอกแบบพวกบัญชีอะไรนะ ก็มากรอกตรงนี้ได้เลยนะครับ ขออนุญาตกรอกสักครู่นะครับ โอเคนะครับตอนที่กรอกเสร็จนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ครับก็ให้กด UPD อะไรเนี่ย Up Data นะครับกดเข้าไปเลยครับก็ถือว่าใช้เวลารอนานมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดข้ามเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับไปโอเคนะครับหลังจากที่โหลดเสร็จเป็นเวลาโคตรจะนานเลยครับก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ หน้าต่างเกมก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดนะก็น่าจะเล่นได้อยู่มั้งครับ จะเลือกตัวเป็นตัวนี้แล้วกันครับอีกาดำ มีแต่งตัวเสื้อผ้าเยอะเลยนะครับ ก็ลองไปหาตรงหาแต่งอะไรกันได้นะครับก็ วันนี้ก็น่าจะยังไม่เปิดนะครับก็ใครอยากเล่นก็ลองเข้าไปดูนะครับอันนี้คอมมูอะไรเนี่ย ใครอยากเล่นก็ไปศึกษากันเองนะครับก็ไม่รู้อะไรมากนะตรงบริเวณนี้ผมเบาเสียง ตรงไหนวะ ก็ไม่ต้องเบาหรอกครับก็ ประมาณนี้นะสามารถเล่นได้จริงนะ ไหนเดี๋ยวเราลองไปเล่นสักตาดีไหม นี่มันคืออะไรครับ อันนี้ผมไม่เคยเล่นนะก็ไปเล่นกันเองดีกว่า อยากให้ทุกคนลองเล่นกันเองนะก็ผมสอนแค่นี้พอแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ช่องผมก็คือช่องนี้นะเป็นชื่อช่องแล้วนะแต่อันนี้ยังเหมือนเดิมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์อะไรกันด้วยนะก็กดติดตามผมด้วยนะจะครบ 2,000 แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ตัวลาไปกันนะครับก็มาสอนแค่นี้นะอย่าลืมดูคลิปให้จบนะครับเป็นหนึ่ง ไปละ